สวัสดีค่ะ ช่องยายมงมาอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้มาเฮ็ดลาบงัวกินยามมื้อเที่ยงพี่น้อง ยายมงเตรียมเคียงไว้เบิดเรียบร้อยแล้ว สิเฮ็ดกินยามเที่ยงพี่น้อง เนื้องัวซอยไว้เรียบร้อยมื้อนี้เฮาบ่ฟัก คันเทน่ากับตับพี่น้องกับไส้อ่อน ต้นผักหอมหอมแดง ผัก เฮาเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ไข่บักกอกผักกระถินอ่อนผักกระถินแก่ ใบบักตูมพี่น้อง ใบบักตูมซาอุกินกับลาบพี่น้อง บักตูมซาอุกินกับลาบ ใบผักแพรว หวานไฟบักพริกบักเขียอ่อนพี่น้อง กินกับลาบ อันนี้เพียเพียงหม้อต้มเรียบร้อยแล้วพี่น้อง อันนี้เลือดผงชูรส ข้าวคั่วบักพริกเตรียมเรียบร้อย พร้อมที่สิปรุงพี่น้อง ต่อไปเราสิปรุง เฮ็ดลาบแล้วเด้อพี่น้อง เอาเลือดลงใส่ก่อน เลือดลงใส่ก่อนพี่น้อง บี ต้มสุกเรียบร้อยแล้วเอ้ยเพียพี่น้อง เพียต้มสุก อันนี้บี บีงัวแท้ๆพี่น้อง เกลือเกลือลงไป เกลือลงไปเล็กน้อย นี่ชูรส
อ๋อเห็นมันคือบ่
อันนี้พริกผง พริกผงลงไป อันนี้ข้าวคั่วพี่น้อง เอาไปเฮาสิคน
เห็นเด็กไม่ที่เดินเป็นจังได
เด้อพี่น้องเด้อ กินลาบงัวแซ่บๆยามเที่ยงพี่น้องขมอำลำ เติมน้ำปลาเล็กน้อย น้ำปลาพันใส่พี่น้อง ใส่หอมแดง หอมแดง หอมเปรย์ ผัก ซี่ ใบสะระแหน่พี่น้อง เอาลงพร้อมกันเบิดเลย เพื่อความแซ่บ คนพี่น้อง ลาบงัวเมืองสกลได้พี่น้องนี่เด้อ ลาบงัวเมืองสกล เดี๋ยวขวดจักหน่อย พี่ต้องไปจักหน่อยพี่น้อง ลาบกินเนี่ยของ เวียนพี่น้อง ข้าวเที่ยงพี่น้อง อ่าเรียบร้อยแล้ว ซีมกันเด้อพี่น้องเด้อ ซีมกันเด้อ
ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่เกลือ
เดี๋ยวอีกนิดนึงพี่น้อง อืมแซ่บแล้วบัดนี้พี่น้อง แซ่บแล้วแซ่บแล้ว ตักใส่จานให้พี่น้องมานี่เด้อ กล้องมืดพี่น้อง กล้องบ่แจ้งเลยยาย พี่น้องเด้อ ลาบหัวอาหารเที่ยงกันพี่น้อง พริกพี่น้อง พริกลูกโดด เตรียมพร้อมพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ลาบงัวกินยามมื้อเที่ยง พร้อมผักพี่น้อง พร้อมผัก กินยามมื้อเที่ยงมาเด้อพี่น้องเด้อ มากินนำกัน ลาบงัวยามมื้อเที่ยง ข้ามเขาข้ามยังไงคุยนำกันพี่น้อง แซ่บๆมาเด้อ คลิปนี้ยายมงก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายมงในเด้อ สวัสดีค่ะ